สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิมาปลูกต้นมะกรูด ซื้อมาเมื่อวานจ้ะพี่น้อง กระถางนี่นะคะ กระถางนี้ก็ 120จ้ะพี่น้องนี่กระถางนี่ ต้นหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นต้นแบบ เพิ่นอีหยังเกาะเพิ่นตอนเนาะแม่จ้ะเนี่ยเพิ่นตอนนะเพิ่นก็มา อันนี้ จังว่าแม่ทิพย์สิเอามาปลูกเพราะว่า มีต้นเดียวก็เหลือกินแหละจ้ะต้นมะกรูดอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะกะ สิมาเอาลงปลูก ปีนี้คือสิได้ปลูกอันเดียวนี่แหละจ้ะต้นเดียวนี่แหละ แนวอื่นคือสิบ่ได้ปลูกดอกเพราะว่า มันบ่ได้ไปหาพันธุ์ต้นไม้มาปลูกแม่จ้ะ บ่มีเวลา ก็เลยบ่ได้ไปหาพันธุ์ต้นไม้มาปลูกแต่ไอ้ต้นมะกรูดนี่คิดว่าสิปลูกบัดนี้ก็เลยพอดีไปตลาดแม่จ้ะ ไปตลาดไปเห็น ก็เลยเอามา ต้นนี้ก็120 บาท โอ้ย ถ้าแม่อเมริกาไอ้ต้น มะกรูดแม่ทิพย์เนาะต้นมะกรูดแม่ทิพย์เนี่ย4 ปีแล้วยังบ่ทันได้ ยังเป็นเบี้ยอยู่ แต่ว่าตัวนี้น่ะ เพิ่นตัดแต่งเพิ่นตอนเอามันก็เลย โตแม่จ้ะพี่น้องโตเร็วเนี่ย ถ้ามาปลูกเนี่ยก็บ่โดนก็ขึ้นก็งามจ้ะพี่น้องนี่ต้นมะกรูดนี่ เนี่ยมึงใบเขาติพี่น้องพุ่นนะใบเขา ต้นเดียวก็เหลือกินจ้ะถ้า อันนี้อีหลีแม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่อยู่เฮาก็บ่ค่อยได้ดูแลบ่ค่อยได้อันนี้ปานใดเนาะจ้ะแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังแบบว่า ให้มันมีนะ ถึงเฮาบ่อยู่แต่ว่าถ้ามันรอดมันก็คือบ่เป็นหยังเขาก็อยู่ได้ตามธรรมชาติของเขาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่จ้ะ นี่แหละจ้ะปีนี้ก็สิได้ปลูกแค่อย่างเดียวนี่แหละจ้ะเพราะว่าบ่มีเวลาได้ไปหาพันธุ์ปลูกแนวอื่นพันธุ์แนวอื่นมาปลูกนี่จ้ะพี่น้อง ก็สิปลูกเบียดกันไว้นี่เด้อจ้ะพี่น้องไว้ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะกับแนวอื่นนี่จ้ะ ให้เขาอยู่ประมาณเดียวกัน เพราะว่า เนื้อที่เฮาน่ะยังบ่ทันได้ฮู้ยังบ่ทันได้แน่ใจว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแน่นะ ก็เลยยังบ่ทันได้ลงต้นไม้หลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่แน่ใจ เนี่ยต้นเดียว แต่ว่าม่วนแม่ทิพย์นี่มึงแน่พี่น้องงามงาม ต้นไอ้นั่นจ้ะต้นบักนาวไหมจ้ะบักนาวแป้น มะนาวแป้นลำไพเนาะเนี่ย แม่ทิพย์กลับมานี่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็มารดน้ำรดหยังแล้วก็ ใบก็ขึ้นใหม่งามเลยจ้ะมึงเนี่ย ตามที่แม่ทิพย์มาเห็นมานี่แค่เดือนเดียวเนาะจ้ะเนาะมึง เขาแตกกิ่งก้านแตกยอดแตกหยังใหม่จ้ะพี่น้อง ใบเก่าเขาก็จะร่วงไป ใบใหม่ก็ขึ้นมาเนาะเต็มเลยจ้ะเพราะว่าเขาแบบ ได้ดูแลเขานะจ้ะพี่น้องมึง ได้ดูแลเขามันก็เลยแบบ งาม เนี่ยแตกยอดใหม่ว่าซั่นเถาะเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ตอนแม่ทิพย์มาแรกๆนั่นคือว่าแบบว่า ใบเก่านั่นโอ้ยแมลงกินแหว่งเมิดพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ขึ้นอย่างงามเลยจ้ะ เนี่ยขึ้นอย่างงามเลย ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะเพียงแต่ว่ารดน้ำเขาให้น้ำเขา แนวอื่นก็บ่ทันได้เฮ็ดปานใดจ้ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่จ้ะ แต่ว่าก็มีฉีด แนวกันแมลงอยู่ เพราะว่าให้แบบให้ ใบเขาฟื้นนะจ้ะ เนี่ยประมาณนี้เลยจ้ะ ต้นมะนาว แต่ว่าไอ้พวกกิ่งแต่ตายสิแม่ทิพย์ก็สิมาตัดออกอยู่จ้ะแต่งเขาออกอยู่มึงหญ้าถอนไปแล้วรอบนึงแม่ทิพย์ว่าสิเอาปุ๋ยมาใส่หาปุ๋ยคอกมาใส่ก็ยังพอได้หาพี่น้อง บ่ค่อยจะมีเวลาไปหาแม่จ้ะ เนี่ย ก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าต้นไม้ที่แม่ทิพย์ปลูกลงไปจ้ะ ทุกอย่างนะคะ ไอ้ต้นกล้วยก็เริ่มเป็นดอกแล้วต้นกล้วยจ้ะ ยังบ่ได้ถึงปีแม่พี่น้อง ไอ้นี่ก็ยังไม่ถึงปีนะนั่นน่ะเดือนหน้านั่นน่ะถึงจะถึงปีเนี่ย แต่เขาก็สวย โต โตแล้วเนี่ย ประมาณนี้เลยจ้ะ ก็จะมาปลูกต่อจ้ะพี่น้องปลูกต่อเนาะ เพราะว่าแม่ทิพย์ขุดดินไว้นี่ ขุดดินไว้มันดินดีอยู่เลยจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันข้างบนมันจะแข็งจ้ะ ถ้าเราขุดลงไปข้างล่างมันก็จะแต่ว่าแม่ทิพย์เอาน้ำใส่ไว้เพราะว่า ข้างบนมันแข็งไป ก็เลยเอาน้ำใส่ไว้จังสิขุดต่อแม่จ้ะพี่น้องก็จังสิเอาเขาลงแม่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง เอาขุดดินขึ้นแล้วเนาะ ก็ ข้างบนมันแข็งก็เลยน้ำใส่ ทีนี้ก็ขุดขึ้นได้สบายเพราะว่า ดินดีจ้ะ ดินบ้านแม่ทิพย์นี่ดี เนี่ย ดูสีเขาสีดินจ้ะ แล้วก็ร่วนด้วย สีดำเชียว เพราะว่ามันเป็นดินภูเขา เป็นดินภูเขา แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ฟาร์มกุ้ง ทีนี้เขาก็ถมดินเนาะ ถมแต่ว่าเขาไม่ได้ไปเอาดินที่อื่นมาถมไง เขาเอาดินจากภูเขาที่มัน ไอ้นี่ภูเขาอะ ลงมากบฟาร์มกุ้ง ดินก็เลยดีดินก็ยังเป็นดินเก่าเป็นดินแบบ ไม่ได้เอาหินเอาอะไรมาใส่อะไรประมาณนี้ ดินก็เลยดีเป็นดินภูเขาจ้ะ ดินดำดี ต้นไม้แม่ทิพย์ถึงงามจ้ะพี่น้องปลูกหยังก็งามเลยจ้ะ ถ้าไม่มีอะไรมารบกวนเขาปลูกอะไรก็ขึ้น งาม เนี่ย ดูดิดินเนี่ย วันนี้แม่ทิพย์ก็สิเอาลงไปจ้ะ ต้นมะกรูดปลูกต้นเดียวก็เหลือกินแล้วจ้า ทีนี้ก็จะเอาลง ต้นเขาลงเนาะ เนี่ย ลงอย่างนี้เลย ลงก็ลง เดี๋ยว นี่ออกไป จะได้ถอดออกง่ายๆ นี่เลย ลงไป ดูรากเขาดิ นี่เลยจ้ะ ลงไปเลย ประมาณนี้เลย ราก ดูรากเขาก่อน ขุดงอป่ะ โอ้ รากสวย รากสวย โอเค นี่เลย รากเขากระจายนิดหนึ่ง ไป แล้วก็ถมไป ถมไป ขุดลึกหน่อย เพราะว่าอัน สิบ่ได้แบบกดรากเขาลงไหมจ๊ะ แล้วก็ถมดินลงไปเลย ถ้าปลูกแบบว่าต้นเขาอันนี้หลายกะสิได้กดต้นเขาลงเนาะจ้ะเนาะ แต่นี่แม่ทิพย์บ่กดต้นจ้ะ เพราะว่าขุดลึกอยู่แล้วกะฝังลึกอยู่จ้ะ ต้นเขาบ่โน้มแน่นอนจังซี้นะ เพื่อให้ต้นเขาบ่โน้มแม่จ้ะพี่น้อง กะ นี่เลยจ้ะ ประมาณนี้ ดินดี ดินดีมาก ดินนี่ก็ยังไม่ได้เอาใส่เลย ใส่ลงไป ดินที่จะมาจากกระถางเขา ใส่ลงไป แค่นี้ แล้วก็เอาดินใส่ลงไป แต่ไม่กด เพราะว่า เอาดินใส่ลงไปแต่ไม่กด เพราะว่าไอ้นี่อยู่ เราปลูกลึกอยู่ เราไม่ต้องไปกดให้มัน ให้รากเขาขด นี่เลยจ้ะ ประมาณนี้ แล้วก็ดินใส่ลงไป นี่เลย ปลูกต้นมะกรูดไว้กิน เพราะว่าถ้ากลับมากะได้ไปหาปลูกจ้ะ โอ้ ได้ไปหากินว่าซั่นเถาะ ก็เลยปลูกไว้ก็ดี ไว้กิน จะบ่นี่ ไม่ต้องไปหา โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวดินน้ำมาลด ปลูกต้นมะกรูด อันว่าเรียบร้อย โน้มมาฝั่งนี้หน่อยหนึ่ง เนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นมะกรูด เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะ ปลูกต้นมะกรูดต้นหนึ่งไว้กิน ไว้กิน เวลาเรากลับมาเราก็ได้กิน ปีนี้ได้ปลูกแค่ต้นเดียวนี่แหละจ้ะ เพราะว่าบ่มีเวลาไปหาพันธุ์ผักนี่จ้ะ พันธุ์ต้นไม้มาปลูกจ้ะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ ที่เรามันเยอะก็จริงอยู่ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรมั่ง ก็เลยยังลงต้นไม้บ่ได้ เพราะว่าถ้าลงไปกลัวได้ตัดถิ่มจั่งซี้นะ ก็เลยต้องเบรกไว้ก่อน เพราะว่าเฮามีโครงการสิเฮ็ดแนวอื่นอยู่นะจ๊ะ เนี่ย คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ พาปลูกต้นมะกรูดจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย